เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ
นี่จ้ะลูก
ขอบคุณครับ และนี่คืออะไรเหรอครับ
เมฆมัวทำอะไรอยู่ คุณย่าเรียกตั้งนานแล้ว
ครับครับไปเดี๋ยวนี้แหละพี่ฝนทิพย์ และคุณน้าชื่อ อ้าว หายไปไหนแล้ว
นี่ก็คือคุณทวดรันจวน แม่ของย่าเองนะจ๊ะ ท่านน่ะอ่อนหวานแล้วก็ใจดี
เอ๊ะ นี่ใครเหรอครับคุณย่า เมื่อกี้เมฆเจอเขาบนห้องรับแขกด้วย
นี่ในเมฆ จะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อคุณทวดรันจวนเสียไปตั้งแต่พ่อของพวกเรายังไม่เกิดด้วยซ้ำ
ผมพูดจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหก
เมฆแต่เมื่อกี้ตอนตอนที่พี่ขึ้นไปตามเมฆใช่ปะ พี่ก็เห็นเมฆ คุยอยู่คนเดียวนะ
เมฆ บอกพี่ได้ไหมครับ ว่าเจอผู้หญิงในรูปภาพนี้ได้ยังไง
พี่อาทิตย์ชื่อเมฆใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผู้หญิงในรูปนี้หยิบอันนี้ให้เมฆด้วย
แม่พิมพ์ขนมดอกโดน ของคุณทวดรันจวน
ขนมดอกโดนแม่รันจวนมาแล้วจ้า ขนมดอกโดนแม่รันจวน อร่อยกินแล้วจะติดใจนะจ๊ะ ขนมดอกโดนแม่รันจวนจ้า ขนมดอกโดน
หนูจ๊ะ ฉันขออันหนึ่งนะ นี่จ้ะ
ได้จ้า
<laughs> จะมีใคร ทำขนมดอกโดน ได้รสชาติแบบนี้อีกเหรอ
คุณป้า คุณป้าเป็นอะไรเหรอคะ แม่ของหนูทำขนมไม่อร่อยเหรอ
เปล่าจ้ะ มันอร่อยมากต่างหาก เดี๋ยวฉันเหมาหมดนี้เลยนะ หนูอยู่ที่นี่นานหรือยังจ๊ะ แล้วมาช่วยแม่ขายขนมแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
หนูนี่ ช่างพูดดีจังเลย สงสัยแม่คงจะใจดีเลยทำให้หนูอารมณ์ดีแบบนี้ แล้ว หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่ออรุณค่ะ แม่ของหนูเป็นคนใจดีมากๆ ที่สำคัญ ทำอาหารกับขนมอร่อยที่สุดเลยค่ะ
เลือกอันที่สดๆนะ ทำเก่งแล้วนี่สวยแล้วนะ เป็นยังไงบ้างสุกหรือยังลองเปิดดูซิ
แม่ แม่ มีคนมาหา
รันจวน แม่รันจวนจริงๆด้วย อรุณ กลับมายายสิลูก หลานยาย นี่แหละค่ะคุณแม่นี่นะคะพวกนี้เนี่ยลูกก็มาสอนโดยใช้วิชาของคุณแม่เนี่ยแหละที่ได้ร่ำเรียนมาก็มาสอนชาวบ้านชาวบ้านเขาก็มาฝึกมือแล้วก็เขาก็มาทำขายมีเงินมีทองกันค่ะเนี่ยจ้ะอ่ะเปิดให้หมอแม่ดูซิว่าสุกแล้ว
อืมน่ากินมากเลยลูก
ของโปรดดูเลยใช่ไหมคะ
ของโปรดหนู
ค่ะของโปรดร้านเหรอ
ที่นี่ถึงไม่ใช่แค่บ้านของย่าเท่านั้น แต่เป็นสถานที่ที่ให้วิชาชีพ แล้วก็รายได้ทำกินกับชาวบ้าน ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ ก็เป็นลูกศิษย์ของคุณทวดรันจวนทั้งนั้นแหละจ้ะ
คุณทวดท่านเป็นคนดีจริงๆนะคะ ฟ้าใสเชื่อว่าคุณทวดคงกำลังมองพวกเราอยู่ แล้วก็คุ้มครองพวกเราทุกคนให้ผ่านเรื่องเลวร้ายนี้ไปให้ได้
อาการแบบนี้เขาเรียกอะไร ฉันว่าฉันอาการหนัก ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ